สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟังแล้วเก็ตช่องที่จะช่วยให้คุณเก็ตชีวิตและโลกใบนี้มากขึ้น ในแบบที่คุณอาจไม่เคยคิดมากก่อน คุณเคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังจมดิ่งอยู่ในห้วงความคิด ความคิดที่วนไปวนมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าจะเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน หรือเรื่องใหญ่ที่ยังมาไม่ถึง คุณก็เอาแต่นั่งคิด วิเคราะห์ วิจัย หาทางออกให้กับทุกประเด็นในหัว ราวกับว่าสมองกำลังทำงาน overload อยู่ตลอดเวลา ทั้งที่คุณก็รู้ดีแก่ใจว่า การคิดมากขนาดนั้นมันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย บางทีกลับแย่ลงด้วยซ้ำไป แต่ถึงแม้จะรู้ดีถึงผลลัพธ์ที่ตามมา ถึงรู้ว่ามันเสียเวลา เสียพลังงาน และบั่นทอนจิตใจแค่ไหน เราก็ยังคงสลัดมันออกจากหัวไม่ได้ง่าย ๆ นี่แหละครับ คือกับดักของการคิดมากที่หลายคนต้องเผชิญในทุกๆวัน และคำถามที่คาใจหลายคนก็คือทำไมเราถึงเป็นแบบนั้น ทำไมเราถึงคิดมากทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีประโยชน์ วันนี้ฟังแล้วเก็ตจะพาคุณไปเจาะลึกถึงเบื้องหลังของกลไกความคิดนี้กันครับ เพื่อให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น และอาจจะหาทางเก็ตและก้าวข้ามมันไปได้ อันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่า สมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความสงบสุขอย่างเดียวตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ สมองของเราถูกวิวัฒนาการมาเพื่อความอยู่รอดครับ สมัยบรรพบุรุษของเราที่ต้องเผชิญกับภัยอันตรายรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่า ดินฟ้าอากาศ หรือศัตรู สมองส่วนที่ทำหน้าที่ประเมินภัยคุกคาม และวางแผนรับมือ จึงเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิต ใครที่คิดมาก คิดถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดได้ดีกว่า เตรียมพร้อมได้ดีกว่า ก็มีโอกาสรอดชีวิตสูงกว่าครับ แต่ในโลกยุคปัจจุบันที่ภัยคุกคามทางกายภาพลดน้อยลงไปมาก ความเป็นความตายไม่ได้อยู่ตรงหน้าเราตลอดเวลาอย่างสมัยก่อน สมองของเราก็ยังคงทำงานแบบเดิมอยู่ครับ คือยังคงสแกนหาภัยคุกคามอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่เปลี่ยนจากภัยทางกายภาพมาเป็นภัยทางสังคม ภัยทางอารมณ์ หรือภัยจากการทำงาน การเงินแทนแล้วเท่านั้นเอง เมื่อเราเจอสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ไม่คุ้นเคย หรือรู้สึกว่าควบคุมไม่ได้ สมองก็จะเริ่มทำงานหนัก เพื่อพยายามทำความเข้าใจ คาดเดาผลลัพธ์ และหาทางป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งที่เลวร้ายขึ้น นี่คือรากฐานทางวิวัฒนาการที่ฝังลึกอยู่ในตัวเราทุกๆคนครับ นอกจากรากฐานทางวิวัฒนาการแล้ว ยังมีปัจจัยทางจิตวิทยาและพฤติกรรมอีกหลายอย่าง ที่ทำให้เราติดอยู่ในวังวนของการคิดมากครับ หนึ่งในปัจจัยสำคัญคือ ความต้องการการควบคุมครับ มนุษย์ไม่ชอบความไม่แน่นอนครับ เราต้องการความรู้สึกว่าเรากำลังควบคุมสถานการณ์อยู่ หรืออย่างน้อยก็สามารถคาดเดาอนาคตได้ การคิดมากทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ครับ แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นแค่การคิดวนไปวนมาในหัว ไม่ได้ลงมือทำอะไรที่เป็นรูปธรรมก็ตาม เราอาจจะรู้สึกว่าถ้าเราคิดให้รอบคอบ คิดถึงทุกแง่มุม ทุกความเป็นไปได้ ทุกผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้น เราก็จะสามารถเตรียมตัวได้ดีขึ้น สามารถรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น หรือสามารถป้องกันไม่ให้สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นได้ ความรู้สึกนี้เป็นเหมือนหลุมพรางทางจิตใจ ที่ทำให้เราเชื่อว่า การคิดมากเป็นสิ่งจำเป็น เป็นเกราะป้องกันตัว แม้ในความเป็นจริงแล้ว มันอาจไม่ได้ช่วยให้เราควบคุมอะไรได้มากอย่างที่คิดเลย อีกปัจจัยหนึ่ง คือความกลัวความผิดพลาดและความสมบูรณ์แบบครับ สำหรับบางคน การคิดมากเป็นเหมือนหนทางเดียวที่จะทำให้มั่นใจว่าทุกอย่างจะออกมาดีที่สุด จะไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่อยากทำผิดพลาด ไม่อยากให้ใครผิดหวังในตัวคุณ ไม่อยากให้งานที่ออกมาไม่สมบูรณ์แบบ ความคิดเหล่านี้ผลักดันให้สมองต้องคิดแล้วคิด ทบทวนแล้วทบทวน เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด หรือป้องกันข้อผิดพลาด แม้ในความเป็นจริงแล้ว ความสมบูรณ์แบบอาจไม่มีอยู่จริง และความผิดพลาดก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ครับ ยิ่งไปกว่านั้น การคิดมากยังสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทหลักๆ ที่ต่างกัน แต่ล้วนทำให้เราจมดิ่งได้เหมือนกัน นั่นคือการครุ่นคิดถึงอดีตหรือ rumination และการกังวลถึงอนาคตหรือ worry ครับ การครุ่นคิดถึงอดีตหรือ rumination คือการที่เราเอาแต่คิดวนเวียนอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้ว ความผิดพลาดที่ทำลงไป คำพูดที่พูดออกไป หรือโอกาสที่พลาดไป คุณอาจจะนั่งคิดว่า ทำไมฉันถึงทำแบบนั้นลงไปนะ ถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะแก้ตัวใหม่ ฉันไม่น่าพูดแบบนั้นเลย การครุ่นคิดแบบนี้มักจะมาพร้อมกับความรู้สึกเสียใจ โทษตัวเองหรือโกรธตัวเอง และมักจะไม่นำไปสู่ทางออกที่เป็นประโยชน์ เพราะอดีตแก้ไขไม่ได้แล้วครับ ส่วนการกังวลถึงอนาคตหรือ worry คือการที่เราเอาแต่คิดถึงเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึง สถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น ปัญหาที่อาจจะเผชิญ หรือสิ่งที่ยังไม่แน่นอน คุณอาจจะคิดว่า พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะ ฉันจะรับมือกับมันได้ไหม ถ้าเรื่องนั้นเกิดขึ้น ฉันจะทำยังไง การกังวลแบบนี้มักจะมาพร้อมกับความกลัว ความไม่สบายใจ และความวิตกกังวล และมักจะไม่นำไปสู่การลงมือทำที่เป็นรูปธรรม เพราะเราจมอยู่กับการคาดเดาในหัวมากเกินไป นอกจากนี้ยังมีอคติทางความคิด หรือ cognitive bias บางอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ เช่น การที่เรามีแนวโน้มที่จะคิดถึงแต่ผลลัพธ์ที่แย่ที่สุด หรือ catastrophizing ครับ สมองของเราอาจจะจินตนาการถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และพยายามหาทางรับมือกับมัน ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นอาจจะน้อยมาก หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ครับ ลองนึกภาพนะครับ เวลาที่เราจะต้อง present งานสำคัญ พรุ่งนี้ แทนที่จะเตรียมข้อมูลให้พร้อม ซ้อมการพูดให้ดี เรากลับนั่งคิดวนไปว่า ถ้าฉันพูดติดขัดล่ะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบล่ะ ถ้ามีคนถามคำถามยากๆ แล้วฉันตอบไม่ได้ล่ะ ถ้าทุกคนมองว่าฉันไม่เก่งล่ะ ความคิดเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้เราเตรียมตัวได้ดีขึ้นเลยครับ กลับทำให้เราเครียด วิตกกังวล และอาจจะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเราลดลงด้วยซ้ำไป แล้วทำไมเราถึงติดกับการคิดมากอยู่ได้ ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ดี หนึ่งในเหตุผลที่สำคัญคือ ความคุ้นชินครับ เมื่อเราคิดมากเป็นประจำ มันจะกลายเป็นวงจร กลายเป็นนิสัยที่สมองคุ้นเคย ยิ่งเราทำบ่อยเท่าไหร่ สมองก็ยิ่งสร้างเส้นทางประสาทที่แข็งแรงของการคิดแบบนั้นมากขึ้นเท่านั้น ราวกับเป็นทางลัดที่คุ้นเคยครับ นอกจากนี้บางคนอาจจะมีความเชื่อผิดๆที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกด้วยครับ เช่น ถ้าฉันไม่คิดมาก แปลว่าฉันไม่ใส่ใจ หรือถ้าฉันไม่กังวล แปลว่าฉันประมาท ความเชื่อเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจผิดว่า การคิดมากเป็นสัญญาณของความรับผิดชอบ หรือการใส่ใจ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว มันอาจจะเป็นกับดักที่ทำให้เราจมปลักอยู่กับปัญหามากกว่าการแก้ไขปัญหาครับ บางครั้งการคิดมากก็เป็นนกลไกในการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่ยากลำบากครับ เมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับความกลัว ความเสียใจ ความผิดหวัง แทนที่เราจะยอมรับและจัดการกับอารมณ์เหล่านั้น เรากลับเลือกที่ใช้ความคิดเป็นเกราะกำบัง พยายามหาเหตุผล หาคำอธิบาย เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องจมดิ่งกับความรู้สึกที่แท้จริง ซึ่งบ่อยครั้งการทำเช่นนี้กลับทำให้เราวนเวียนอยู่กับความรู้สึกแย่ๆ นานขึ้นไปอีกครับ แล้วเราจะเก็ตและก้าวข้ามวังวนของการคิดมากนี้ได้อย่างไร นี่คือคำถามสำคัญที่หลายคนอยากรู้ และฟังแล้วเก็ตก็มีแนวทางมาฝากครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ แยกแยะให้ได้ครับ ระหว่างการคิดอย่างสร้างสรรค์เพื่อแก้ปัญหา กับการคิดมากอย่างไร้ประโยชน์ การคิดอย่างสร้างสรรค์ คือการที่เราพิจารณาปัญหาอย่างมีเหตุผล หาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง วางแผนทางออกที่เป็นไปได้ และลงมือทำเพื่อแก้ปัญหานั้นๆ ครับ การคิดแบบนี้มีเป้าหมายที่ชัดเจน และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรม แต่การคิดมากอย่างไร้ประโยชน์ คือการที่เราเอาแต่คิดวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่ได้ข้อมูลใหม่ๆ ไม่ได้มุมมองใหม่ๆ และไม่นำไปสู่การลงมือทำใด ๆ เลยครับ มันเป็นแค่การปั่นความคิดในหัวไปวันๆ ซึ่งมักจะจบลงด้วยความเหนื่อยล้าทางจิตใจ เมื่อเราแยกแยะได้แล้ว
ขั้นตอนต่อไปคือการฝึกฝนสมองให้เปลี่ยนทิศทางครับ หนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพคือการฝึกสติ mindfulness ครับ การฝึกสติคือการที่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง สังเกตความคิด ความรู้สึก และสิ่งรอบตัวโดยไม่ตัดสิน การฝึกสติจะช่วยให้เราเห็นความคิดของเราอย่างเป็นกลางมากขึ้น เหมือนเราเป็นผู้สังเกตการณ์ที่อยู่ห่างๆครับ เมื่อเราเห็นความคิดที่กำลังเข้ามา เราจะเลือกได้ว่าปล่อยให้มันผ่านไป หรือจะเข้าไปคลุกคลีกับมัน ลองจินตนาการว่าความคิดเป็นเหมือนก้อนเมฆที่ลอยอยู่ในท้องฟ้า เราไม่จำเป็นต้องกระโดดขึ้นไปเกาะกับก้อนเมฆทุกลูก และไม่จำเป็นต้องปล่อยให้เมฆฝนดำมืดมาปกคลุมท้องฟ้าของเราตลอดไป เราสามารถเรียนรู้ที่จะสังเกตมัน และปล่อยให้มันลอยผ่านไปได้ครับ อีกวิธีหนึ่งคือการกำหนดเวลาสำหรับการกังวล worry time ครับ แทนที่เราจะปล่อยให้ความคิดมากเข้ามาครอบงำเราได้ตลอดทั้งวัน ลองกำหนดเวลาให้ตัวเองได้คิด ได้กังวลอย่างเต็มที่สัก 15-30 นาทีต่อวันครับ อาจจะเป็นช่วงบ่ายแก่ๆ หรือช่วงเย็นก็ได้ ในช่วงเวลาที่กำหนดนี้ คุณสามารถเขียนทุกเรื่องที่คุณกังวลลงไปในสมุด บันทึกทุกความคิดที่วนเวียนอยู่ในหัว โดยไม่ตัดสินใด ๆ เขียนมันออกมาให้หมดครับ และเมื่อหมดเวลาที่กำหนด ให้คุณบอกกับตัวเองว่า พอแล้วสำหรับวันนี้เรื่องที่เหลือจะเก็บไปคิดใหม่ในวันพรุ่งนี้ ในช่วงเวลา worry time วิธีนี้จะช่วยให้สมองรู้ว่ามีช่วงเวลาที่ได้รับอนุญาตให้คิดมากได้ และนอกเหนือจากเวลานั้น สมองก็ควรจะพักผ่อนครับ สิ่งสำคัญอีกประการคือ เปลี่ยนความคิดให้เป็นการลงมือทำครับ action over analysis เมื่อเราจับได้ว่าตัวเองกำลังคิดมากถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ลองถามตัวเองว่า ฉันสามารถลงมือทำอะไรได้บ้างในตอนนี้ เพื่อจัดการกับเรื่องนี้ บางทีอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น การส่งอีเมล การโทรศัพท์หาใครบางคน การค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือการเริ่มต้นทำโปรเจกต์เล็ก ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา การลงมือทำไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหน ก็จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากวังวนของความคิด และสร้างความรู้สึกว่าเรากำลังก้าวไปข้างหน้าได้ครับ แม้จะไม่ได้แก้ปัญหาทั้งหมดในทันที แต่การลงมือทำจะช่วยให้เรามีโมเมนตัมและลดความรู้สึกไร้พลังจากการจมอยู่กับความคิด เรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่แน่นอนครับ นี่เป็นเรื่องที่ท้าทายมาก เพราะมนุษย์อย่างที่เราคุยกันไปว่าไม่ชอบความไม่แน่นอน แต่ความจริงของชีวิตคือ เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา และเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันให้ได้ การยอมรับว่าบางสิ่งเราควบคุมไม่ได้ และชีวิตมีความไม่แน่นอนเป็นเรื่องปกติ จะช่วยปลดปล่อยเราจากภาระหนักอึ้งของการพยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในหัวครับ มันคือการปล่อยวางบางส่วน และเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ที่จะปรับตัวและรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สุดท้ายนี้คือการตั้งคำถามกับความคิดของตัวเองครับ Challenge your thoughts เมื่อความคิดมากเข้ามาในหัว ลองหยุดและถามตัวเองว่า ความคิดนี้เป็นความจริงหรือไม่ มีหลักฐานอะไรที่สนับสนุนความคิดนี้ มีมุมมองอื่นที่เป็นไปได้อีกไหม ความคิดนี้ช่วยอะไรฉันได้บ้าง ถ้ามีเพื่อนมาเล่าเรื่องแบบนี้ให้ฟัง ฉันจะแนะนำเขาว่าอย่างไร การตั้งคำถามกับความคิดตัวเอง จะช่วยให้เรามองความคิดเหล่านั้นอย่างมีวิจารณญาณ ไม่ใช่คล้อยตามไปกับทุกสิ่งที่สมองผลิตออกมา การทำเช่นนี้จะช่วยให้เราเห็นว่าความคิดบางอย่างเป็นเพียงสมมุติฐาน หรือความกังวลที่ไม่มีมูล มากกว่าจะเป็นความจริงที่เราต้องเชื่อถือครับ คุณผู้ฟังครับ การที่เราคิดมากไม่ใช่เรื่องแปลกครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของมนุษย์ และเป็นนกลไกที่สมองเราใช้เพื่อพยายามปกป้องเรา แต่เมื่อกลไกนี้ทำงานหนักเกินไป จนกลายเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต มันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเข้าใจมัน และเรียนรู้ที่จะจัดการกับมันอย่างชาญฉลาดครับ การที่เราฟังแล้วเก็ตถึงสาเหตุและกลไกของการคิดมาก ไม่ได้แปลว่าเราจะเลิกคิดมากได้ในทันที แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างความตระหนักรู้ การที่เราตระหนักว่ากำลังคิดมากอยู่นั้น ก็เหมือนกับการที่เราเปิดไฟในห้องมืดๆครับ เมื่อมีแสงสว่าง เราก็จะมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้น และเลือกที่จะก้าวเดินไปในทิศทางที่ต้องการได้ง่ายขึ้น จำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวที่ต้องเผชิญกับความคิดมากนี้ครับ มันเป็นความท้าทายที่หลายคนต้องเจอ และเป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ควบคุมความคิดของตัวเอง ไม่ใช่ปล่อยให้ความคิดมาควบคุมเรา ท้ายที่สุดนี้ ผมอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามให้คุณได้นำกลับไปคิดต่อยอดนะครับ หากการคิดมากคือกลไกของสมองที่พยายามปกป้องเรา แล้วการที่เราตระหนักรู้ถึงมัน และเลือกที่จะจัดการกับมันอย่างมีสติ สิ่งนั้นคือการเรากำลังควบคุมสมอง หรือสมองกำลังเรียนรู้ที่จะปกป้องเราในรูปแบบใหม่ที่ชาญฉลาดกว่าเดิมกันแน่ครับ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะทำให้คุณฟังแล้วเก็ตอะไรบางอย่างกลับไปใช้ในชีวิตนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ